เจ RegentHome Car ครับวันนี้นะครับมีรถมานำเสนอหนึ่งคันนะครับเป็นรถแนวก็คือ City โฉมนี้นะผมมองว่านะครับยังใช้งานได้อีกยาวๆนะหลายๆท่านชอบนะลายนี้นะลาย ที สามสิบเจ็ด นะครับสีน้ำตาลไหมนี่เป็นไง marking ต่างๆสวยกริบนะครับสีบางเดิม body เดิมสีบางเดิม mark ต่างๆอยู่ครบแต่อัปเกรดเป็นเบาะหนังให้แล้วแบบนี้เลยนะครับอัปเกรดเป็นบุหนังให้ด้วยนะครับเบาะนุ่มเบาะนุ่มมากนะครับเจ RegentHome Car ครับวันนี้นะครับมีรถมานำเสนอหนึ่งคันนะครับเป็นรถแนวอีโคคาร์นะครับและคันนี้ก็พิเศษเลยนะครับผมเราทำการนะครับอัปเกรดทั้งภายนอกหล่อๆแบบนี้ภายในอัปเกรดให้หมดแล้วนะครับก่อนให้ดูคลิปเต็มรบกวนเลยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง RegentHome Car ครับนะครับก็คือ City โฉมนี้นะผมมองว่านะครับยังใช้งานได้อีกยาวๆนะสิบปีได้อยู่เพราะว่าดีไซน์รูปโฉมครับมีความสวยงามอยู่นะครับอันนี้เป็นตัวก่อนมีการผลัดเปลี่ยนโฉมเป็นตัว พัน เทอร์โบนะครับก็คือเครื่องเป็นเครื่องยนต์ พันห้าร้อย ซีซีอยู่นะครับ วีเทค เนาะรหัสเครื่องคือ แอล สิบห้า นะครับก็ผมมองนะผมชอบหน้านี้ส่วนตัวชอบนะครับแล้วก็แต่งแต่งขึ้นนะครับแต่งขึ้นและคันนี้คือเราจัดทรงมาให้แล้วนะคือสภาพพร้อมใช้เลยนะครับสังเกตคุณผู้ชมสังเกตดูบริเวณด้านหน้านะครับอันนี้ระบบไฟของเขานะเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่นะครับแล้วก็มีไฟ daytime แอล อี ดี มาให้แล้วนะครับไฟ daylight มีมาให้แล้วนะนะครับส่วนกระจังด้านหน้านะครับจะมีการเล่นสี two-tone นะครับจะเป็นสีโครเมียมสลับกับสี black นะสีดำด้านล่างคือมีชุดแต่งของกันชนด้านหน้ามาให้เนาะตรง bumper ด้านหน้าคือสวยงามนะครับอ่ะขยับมาทางด้านข้างครับสีที่ได้มาเป็นสีขาว นะครับสีขาวบางเดิมรอบคันนะครับแล้วก็แม็กนี่หลายๆท่านชอบนะลายนี้นะลาย ที สามสิบเจ็ด นะครับสีน้ำตาลไหมเบิกมาให้เรียบร้อยนะสภาพใหม่กริปยางปีใหม่เบิกมาให้เช่นเดียวกันแต่คราวนี้ต้องแจ้งลูกค้าก่อนนะครับว่าช่วงส่วนของช่วงล่างเนี่ยเรายังไม่ได้ทำการโหลดลงมานะเป็นโช้คเดิมอยู่นะครับแต่คุณผู้ชมเห็นคลิปนี้แล้วนะครับอยากให้เราใส่สตาร์ทแบบเกลียวหรือทำการใส่สปริงโหลดก็ขอให้บอกมาเดี๋ยวทำการดูแลให้นะครับข้อไฟเลี้ยวมีมาให้แล้วนะสีโครเมียมแบบนี้นะครับกระจกพับไฟฟ้าเรียบร้อยมือเปิดสีโครเมียมครับเบ้ารองโครเมียมนะแล้วก็มีเป็นระบบของ smart keyless เรียบร้อยนะครับมีปุ่ม Hot Access มาให้ปลดล็อกรถได้นะครับกันศาสตร์ตรงรุ่น City มีให้อยู่นะครับแล้วผมชอบด้านนี้มากบริเวณ side skirt คุณผู้ชมดู สีขาวนะสีเดียวกับตัวรถนะครับสวยๆเลยทำให้ fitment รถอ่ะมันดูแบบว่ามีมีอะไรนะครับดูโครงสร้างกันนะครับอันนี้รับประกันเรื่องโครงสร้างตัวถังอยู่นะครับทุกคันรับประกันตัวโครงสร้างรับประกันตัวโครงถังนะครับนี่เป็นไง marking ต่างๆสวยกริบนะครับสีบางเดิมรอบคันแบบนี้นะครับรวมไปถึงนี่ชมดูนี่เพจนะครับหมุดไม่เคยขยับนะครับเพจไม่เคยแกะนะสวยๆไม่เคยผ่านการทำสีด้านในมาซอกด้านในนะครับ น็อตไม่เคยขยับรวมไปถึงด้านหน้าด้วยนะครับประตูหน้าเดิม นะฮะแล้วก็โชว์รูมของเราเนี่ยครับตั้งอยู่บริเวณกรุงเทพมหานครแถวแถวราชพฤกษ์ตลิ่งชันนะครับเปิดทำการทุกวันตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่งนะครับถ้าใครเห็นซิตี้คันนี้แล้วอยากลองมาขับขี่มาลอง test ได้ได้นะครับอ่ะดูโครงสร้างกันแถวสองครับดึงตะเข็บมาตะเข็บบางเดิมแบบนี้นะครับผมเม็ดอาร์คต่างๆอยู่ครบแล้วก็ในส่วนของโครเมียมอ่ะเราทำการใส่ในส่วนของตรงข้อฝาถังน้ำมันให้ด้วยนะตรงรุ่นซิตี้เลยนะครับล้อหลังฮะ สวยๆเลยไม่มีร่องรอยเบียดฟุตบาทใดๆทั้งสิ้นนะครับบอดี้โครงสร้างต่างๆแท้เดิมโช้คด้านในโช้คเดิมนะครับมาดูด้านท้ายกันด้านท้ายก็ถือว่าหล่อเลยคุณผู้ชมหล่อเลยนะมีสปอยเลอร์ตรงรุ่นมาให้แบบนี้นะครับไฟเบรกที่สามมีมาให้ไฟคมๆนะไม่มีแตกนะสวยๆด้านล่างครับจะมีกับในส่วนของ bumper หลังนะครับสี two-tone มีปลายท่อมาให้นะครับอันนี้เป็นท่อเดิมอยู่นะยังไม่ทำการยังไม่เป็นท่อดังนะเป็นท่อเดิมอยู่นะครับอ่ะในส่วนของนะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่ชอบแม็กที่ผมใส่ให้เนาะแน่นอนแน่นอนครับแม็กเดิมมีให้อยู่นะเป็นแม็กสี two-tone นะครับขอบสิบห้าสี่เส้นเลยครบๆนะครับอยากให้ใส่ล้อเดิมให้บอกนะครับเดี๋ยวดูแลให้เนาะอ่ะมาด้านขวามือกันคุณผู้ชมครับสวยนะเอาจริงชอบนะครับล้อสวยๆนะครับบอดี้โครงสร้างเดิมนะครับอ่ะดูโครงสร้างกันคุณผู้ชมครับว่าโครงสร้างจะเป็นประมาณไหนดึงมา แบบนี้เลยนะจ๊ะบอดี้สวยๆเนียนๆเอาไปใช้ครับผมขับได้ยาวๆเนาะสำหรับใครเนี่ยที่กำลังเห็นว่าเอ้ยฉันชอบซิตี้คันนี้นะครับของเงินเดือนหมื่นสองพอเช่าซื้อคนเดียวได้นะครับผ่อนต่อเดือนประมาณถ้า หกพัน ประมาณ หกพัน เอาไปใช้ได้เลยนะครับนักเรียนนักศึกษานะครับผมหรือ First Jobber City คันนี้คือตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์แน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมเปิดห้องเครื่องให้ดูหน่อยแล้วกันนะครับเครื่องยนต์ แอล สิบห้า วี เทค ครับโอ้โหแค่ชื่อก็รู้แล้วเครื่องระดับตำนานนะครับอยู่ในบอดี้แจ๊สซิตี้หรือพวก บี อาร์ วี Mobilio ก็เครื่องบล็อกเดียวกันแต่แค่เปลี่ยนในส่วนขององศาเล็กน้อยนะครับให้เหมาะกับรถบอดี้นั้นๆเนาะเปิดมาดูคุณผู้ชมครับห้องเครื่องสวยๆนะครับบอดี้เดิมสีบางเดิม mark ต่างๆอยู่ครบ คานหน้าต่างๆเดิม นะครับ รู้สวยอ่ะคุณผู้ชมนะครับ อ่ะฝากระโปรงหน้านะครับน็อตไม่มีขยับ mark ต่างๆอยู่ครบนะครับจิกไปมีรอยเล็บฝากระโปรงเดิมนะด้านหน้าประมาณนี้ครับรอบคันสวยงามนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปดูด้านในกันดีกว่าเดี๋ยวว่าเขามี option อะไรมาให้บ้างไปดูกันครับอ่ะคุณผู้ชมครับตอนนี้เราเข้ามานั่งในตัวของ City กันแล้วเนาะเดี๋ยวเราตั้งเครื่องยนต์ครับอันนี้ได้ push start แล้วนะอ่ะเหยียบเบรกครับกดปุ่ม push start ผมชอบ cold start คือ แอล สิบห้า มากอะไม่ว่าจะเป็น Body Jazz City หรือพวก บี อาร์ วี Mobilio เนาะคือมันมีเสียงแบบบุ้มขึ้นมานะครับถ้าเกิดใครเคยได้ยินเนาะแบบว่ารถที่ใส่ท่อแต่งนะครับเสียงมันจะดังแบบบุ้มขึ้นมาเลยผมชอบนะครับอ่ะเดี๋ยวผมรอคอรอให้เครื่องเย็นให้ร้อนสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมเบิ้ลให้ฟังเนาะฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับอ่ะระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวดู interior ด้านในกันนะครับอย่างที่ผมแจ้งข้างต้นไปนะครับเราได้ทำการอัปเกรดทุกอย่างให้แล้วอย่างข้างนอกเมื่อกี้อัปเกรดให้รอบคันนะครับด้านในนี่จากเบาะผ้าครับเดิมๆของเขาอ่ะเจ้าตัวรุ่นย่อยตัว V อ่ะจะเป็นเบาะผ้านะครับแต่อัปเกรดเป็นเบาะหนังให้แล้วแบบนี้เลยนะครับแล้วก็อัปเกรดถึงนะแผงด้านข้างนะครับผมอัปเกรดเป็นบุหนังให้ด้วยนะครับพอถ้าเกิดทำแบบสักไปทีนะครับจะเป็นเบาะผ้าแล้วก็เอ้ยเป็นเป็นตรงนี้เป็นเบาะหนังเสร็จปุ๊บแต่แผงนี่ยังเป็นผ้าอยู่นะครับนี้เราทำให้หมดทุกซอกทุกมุมเลยนะครับอ่ะพวงมาลัยนะครับผมเป็น multifunction แล้วนะครับดีไซน์สามก้านนะฮะปรับทิศทางได้ลงขึ้นใกล้ไกลสี่ทิศทางนะครับปรับได้ครบเลยทางด้านซ้ายมือจะเป็นการบังคับ entertainment ต่างๆนะครับส่วนตัวด้านขวามืออันนี้ยังไม่มีอะไรยังไม่มี cruise control ให้นะครับโหมด Econ อยู่ทางด้านขวามือตรงนี้เนาะเมื่อเรากดหนึ่งทีครับจะมีในส่วนของ รูปนะครับผมหน้าปัดเรือนไมล์ขึ้นมาเป็นรูปตรงต้นไม้นะครับคือโหมดประหยัดน้ำมันของทาง Honda เนาะในส่วนของระบบปรับอากาศนะครับอันนี้เป็นแบบ manual อยู่นะครับไม่เป็นดิจิตอลเนาะด้านซ้ายมือครับจะเป็นการปรับทิศทางลมเนาะให้ออกทางด้านไหนมากนะครับตรงกลางเป็นการเพิ่มลดแรงลมแอร์เนาะอ่ะผมปรับให้สุดเลยนะฟังเสียงแรงลมกัน ลมฉ่ำๆเลยคุณผู้ชมนะครับด้านขวามือนะเป็นการเพิ่มลดอุณหภูมินะครับด้านล่างมีการไล่ฟงไล่ฝ้าต่างๆอากาศหมุนเวียนอยู่มีให้ครบเนาะแล้วก็เครื่องเสียงครับอันนี้เป็นแบบคลาสสิกอยู่เดิมจากโรงงานนะครับ test เสียงหน่อยสิ
ของการเจรจาครั้งนี้ขึ้นอยู่กับความจริง
คุณผู้ชมครับข่าวมาเลยแต่แต่เบื้องต้นที่ฟังมาเมื่อสักครู่นี้อ่ะให้ฟังอีกทีหนึ่ง
ปฏิบัติจริงความร่วมมือที่ตกลงกันไว้
ลำโพงรอบคันนะครับไม่มีลำโพงแตกนะแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมเห็นคลิปนี้แล้วนะครับอยากให้ผมอัปเกรดเปลี่ยนในส่วนของเป็นจอ Android นะครับผมกล้องส่องถอยให้ก็บอกมาเดี๋ยวผมอัปเกรดเพิ่มเติมให้ครับระบบเกียร์ครับเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที นะครับผมเข้าชิดทุกเกียร์ไม่มีกระกระตุกเนาะเกียร์ R เกียร์ N เกียร์ D เกียร์ L ครบนะครับอ่ะเบรกมือเป็น manual อยู่นะครับ กระจกตัดแสงแบบอัตโนมืออัตอัตโนมือไม่ใช่อัตโนมัตินะแต่มือมือมีให้อยู่นะครับก็ถือว่าครบนะเอาจริงนะครับเหมาะกับการรถคันแรกของใครหลายๆคนเนาะเลขไมล์คันนี้นะครับแจ้งเลยอยู่ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลนะครับเป็นไมล์แท้ไมล์ศูนย์ไมล์เดิมนะครับรถทุกคันเข้าเช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเร่งเครื่องหน่อยละกันนะครับฟังเสียงเครื่องยนต์กัน ประมาณนี้ครับเครื่องยนต์นะครับเดินนิ่งๆนะครับแต่รอบจะตัดอยู่ที่ประมาณ สี่พัน รอบนะเป็นการถ้าเราอยู่เกียร์ P จะเบิ้ลได้แค่ สี่พัน รอบนะครับส่วนต่อไปหน้ากากคุณผู้ชมครับหน้ากากแอร์นะครับ นี่ไม่มีรอยแตกนะ คอนโซลกลางนะครับผมวัสดุเป็นพลาสติก เอ บี เอส สีดำสวยๆนะครับม่านบังแดด มีกระจกมาให้ฝั่งคนขับนะฝั่งคนนั่งไม่มีกระจกมาให้นะครับไฟส่อง map แยกซ้ายขวาชัดเจนแบบนี้ พร้อมใช้งานนะครับกระจกออโต้บานคนขับบานเดียวนะครับบานอื่นปรับปรับไฟฟ้าเฉยทางขึ้นและลงนะครับโอเคเหมาะกับการรถคันแรกของใครหลายๆคนเนาะนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตขยับไปนั่งแถวสองให้ดูความกว้างขวางของเจ้าซิตี้กันครับ อ่ะคุณผู้ชมครับตอนนี้เราเข้ามานั่งในแถวสองของเจ้าซิตี้แล้วเนาะ feel แรกๆเลยขึ้นมานั่งครับเบาะนุ่มเบาะนุ่มมากนะครับแต่ผมเจอข้อเสียแล้วบางท่านอาจจะไม่มองเป็นข้อเสียก็ได้ก็คือตรงนี้คุณผู้ชมครับสังเกตดูตรงหมอนรองคอของผมนะดีไซน์สวยไหมโอ้โหสวยงามนะครับแต่เขาปรับปรับในส่วนของความสูงต่ำไม่ได้นะอันนี้แจ้งให้ทราบไปก่อนเลยนะครับแต่ที่เขาวางไว้เนี่ยก็คือพอดีศีรษะแล้วสังเกตดูพอดีศีรษะแล้วแต่ถ้าเกิดเราขยับขึ้นมาชิดและพิงเนี่ยอาจจะพิงไม่ได้ละต้องแบบสไลด์ตัวเล็กน้อยนะครับอยู่ในท่าทางที่สบายเนาะถามว่าดีไหมดีเพราะว่าเขามีความนุ่มนะครับหมอนนุ่มเบาะนุ่มนุ่มหมดเลยนะครับ ตรงกลางตรงนี้ไม่มีในส่วนของที่วางแก้วให้ที่พักแขนให้ไม่มีนะครับอ่ะลองจินตนาการดูนั่งตรงกลางครับอุ้ยนุ่มอ่ะคุณผู้ชมแต่ก็เสียอย่างหนึ่งผมสูงร้อยร้อยเจ็ดสิบห้านะศีรษะเกือบติดคุณผู้ชมครับเกือบติดนะแล้วก็ไม่มีหมอนรองคอด้านหลังให้นะครับถ้าเกิดโดยสารห้าท่านตรงกลางเนี่ยถ้าเกิดเป็นผู้ชายตัวสูงแบบผู้ชายหรือผู้หญิงนะที่สูงประมาณผมร้อยเจ็ดสิบห้า ร้อยเจ็ดสิบเนาะอาจจะอึดอัดนิดนึงนิดเดียวไม่เยอะไม่เยอะนะครับแต่ถ้าเกิดเด็กๆหรือผู้หญิงที่ตัวเล็กๆหน่อยนะครับเดินทางไปไกลผมว่าไปได้นะซิตี้คันนี้นะครับถามว่า เหมาะกับใคร ย้ำอีกทีหนึ่งครับ City คันนี้เหมาะกับคนที่มีไลฟ์สไตล์อยู่ในเมืองนะครับ First Jobber นะครับหรือนักศึกษาจบใหม่ หรือเพิ่งเอารถไปใช้ในทำงาน รถคันแรกเหมาะทุกประการ เพราะว่าหนึ่งเลย ราคาดีดูแลรักษาง่ายนะครับแล้วก็แต่งสวย แต่ถ้าเกิดเอาคันนี้ไปไม่ต้องแต่งอะไรแล้วนะครับเอาไปท่านี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราสรุปราคากันเรทผ่อนโปรโมชั่นครับที่ผมจัดให้คุณในวันนี้ครับ และความคุ้มค่านี้ครับมาในราคาเนี่ยสุดแสนจะดีเลยนะครับ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นครับเรทผ่อนต่อเดือนประมาณ หกถึงเจ็ดพัน บาทเท่านั้น ขึ้นอยู่เครดิตของลูกค้านะครับผมสามารถทำฟรีดาวน์ได้นะครับแต่ถ้าเกิดให้แนะนำเนาะก็อยากให้วางดาวน์สักเล็กน้อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมดูแลดันเคสให้นะครับออกรถได้ทุกจังหวัดนะครับมีบริการส่งรถให้ได้ทั่วไทยนะครับเซ็นไฟแนนซ์ได้ถึงหน้าบ้านนะครับหากคุณสนใจแล้วก็หลงใหลในซิตี้สีขาวคันนี้นะครับผมฝากพิจารณาไว้ด้วยอีกหนึ่งคันนะครับสนใจเนี่ยติดต่อเพิ่มเติมนะครับด้านล่างได้เลย at sign ไปที่ วาย ที Regent ครับหรือเบอร์ติดต่อด้านล่างนะครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ห้า แปด แปด หก หก หนึ่ง นะครับผมเจจาก RegentHome Car และทีมงานนะครับพร้อมดูแลลูกค้าทุกคนแน่นอน ก่อนจากกันไปครับกดไลค์กดแชร์ subscribe ไปด้วยไว้เจอคลิปถัดไปครับวันนี้ผมเจขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ